คือเราเนี่ยต้องการเบาะแสเพิ่มเติมนะคะว่ามีใครที่หายไปบ้างนะคะเอาแล้วนะ จะเข้าไปแล้วนะ นอนตายอยู่ตรงนี้ค่ะใครกันน่ะที่ทำแบบนี้นะคะเราต้องไปตามหาฆาตกรดีไหมล่ะคะ อ้าวแล้วนี่เธอเนี่ยไปมีแก๊งเพื่อนตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องเลยนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยตัวละครเรานะคะจะไม่ค่อยมีเพื่อนคบเท่าไหร่เลยนะคะแต่ว่าในที่สุดนะคะโอปอก็มีเพื่อนจนได้นะคะก็คือเป็นกลุ่มนี้เลยนะคะทุกคนแล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กันในมอดนะคะโอปอโคลิชิโนบิกันนะคะเอ๊ะปอพูดชื่อมอสถูกหรือเปล่า ถ้าผิดขออภัยนะคะทุกคน อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมพี่ปอถึงกลับมาเล่นมอดนี้คะ ขอตอบเลยนะคะว่ายังเล่นไม่คุ้มค่าเลยนะคะ คือปอเนี่ยเคลียร์แต่เนื้อเรื่องไปใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวละครอื่นๆนะคะ ยังเล่นไม่สะสมแก่ใจเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะจ๊ะเราก็จะมาเล่นกันต่อเลยนะคะ ทีนี้นะคะปอเนี่ยมีความสงสัยอย่างหนึ่งค่ะ รู้สึกว่านักเรียนหลายๆคนนะคะหายตัวไปนะคะ อย่างเช่นคนที่เคยยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือหายไปเหมือนกันนะคะ แล้วไม่ใช่มีแค่คนนี้เท่านั้นนะคะ ยังมีอีกหลายๆคนเลยนะคะ ที่เขาหายตัวไปนะคะ ซึ่งบนกระดานแห่งนี้นะคะ เขาก็ได้บอกว่ามีนักเรียนนะคะที่หายสาบสูญไปนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆนะคะ มาแปะเพื่อบอกข่าวสารแล้วก็แปะว่าให้ช่วยกันตามหา และถ้าหาเจอนะคะก็จะได้รางวัลด้วยนะคะ คือเราเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นตัวหนังสือเลยนะคะ แต่ก็พอเดาได้ว่าต้องเป็นเรื่องร้ายๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอาไงดีทุกคน หรือว่าเราจะไปตามหาคนที่หายตัวไปดีไหมล่ะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหายไปหลายคนเลยนะ นี่ค่ะ อย่างผู้ชายที่เขาเนี่ยเคยนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็หายไปนะคะ เอ๊ะว่าแต่เขาหายไปไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องร้ายกับพวกเขาหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวปอขอไปตามหาก่อนแล้วกันนะคะ คือเราเนี่ยต้องการเบาะแสเพิ่มเติมนะคะว่ามีใครที่หายไปบ้างนะคะ ผู้ชายสองคนที่เคยยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็หายตัวไปนะคะ และก็ตรงนี้ด้วยนะคะหุยเอาจริงๆไหมหายไปหลายคนเลยนะคะเนี่ย ผู้ชายตรงนั้นสองคน ผู้หญิงตรงนี้อีกหนึ่งคนนะคะ เฮ้ย แปลกๆแฮะแล้วพวกเขาหายไปไหนเราก็ไม่อาจทราบได้เลยนะคะโหยรู้สึกไม่ดีเลยนะคะเนี่ยอาจจะไม่ได้มาโรงเรียนหรือเปล่า หรือบางคนก็อาจจะไปเข้าห้องน้ำแต่ก็เพื่อความชัวร์นะคะนี่เลยค่ะเดินสำรวจให้ทั่วเลยแล้วกันนะคะเผื่อว่าเราเนี่ยจะเจอเพื่อนนะคะทุกคน ไม่มีนะคะอันนี้คือเป็นห้องน้ำผู้ชายเด้อทุกคนอันนี้คือเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะคะแต่ว่าห้องน้ำชั้นนี้เนี่ยไฟมันเสียนะคะทุกคนไหนดูซิปึ๊บ อึ๊บไม่มีแฮะ ห้องน้ำชั้น3เนี่ยเหมือนกับว่าจะมีหลายฝั่งเลยนะคะไม่แน่ใจว่าฝั่งนี้มีหรือเปล่านะคะมาดูกันดีกว่าเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราวิ่งมาจากตรงนั้นใช่ไหมคะแล้วก็เข้ามาที่ห้องน้ำฝั่งนี้นะคะทุกคนอุ๊ยไม่ได้การละเมื่อกี้เราไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมคะงั้นเพื่อความแน่ใจนะคะเราต้องบันทึกวิดีโอไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะเพื่อความชัวร์นะเอาแล้วนะ จะเข้าไปแล้วนะ Oh my god มีนักเรียนคนหนึ่งนะคะ นอนตายอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วจะบอกว่าเป็นการตายที่แบบน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยถูกยัดนะคะอยู่ในช่องลมค่ะไหน ไหนขอมาดูใกล้ๆหน่อยสิหือทุกคนดูดิใครเป็นคนทำแบบนี้เนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะผู้หญิงคนนี้นะคะคือคนที่ ชอบโดนบูลลี่เพื่อนๆจำได้ไหมคะว่าเขาเนี่ยจะเดินก้มหน้าก้มตานะคะแล้วก็จะไม่มีเพื่อนคบด้วยนะโห เป็นเรื่องที่แบบน่าสงสารมากๆเลยนะคะใครกันน่ะที่ทำแบบนี้นะคะโดนแกล้งโดนบูลลี่หนามซ้ำนะคะยังโดนฆาตกรรมอีกด้วยนะเรื่องนี้นะคะเราเนี่ยไม่อาจทราบได้เลยนะคะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะหรือ 1ฆาตกร 2คือปีศาจซาตานนะคะก็นั่นเลยค่ะอย่างที่ทุกคนนะคะรู้ๆกันเลยนะคะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีแต่สิ่งที่ลึกลับนะคะโถทั้งทำยังไงดีแล้วเราจะช่วยเขายังไงล่ะคะเนี่ยเราต้องไปตามหาฆาตกรดีไหมล่ะคะมันต้องมีฆาตกรคนหนึ่งแน่ๆที่อยู่ในโรงเรียนนี้นะคะเอ๊ะแล้วเราเนี่ยจะไปตามหาฆาตกรที่ไหนดีล่ะคะก็ในเมื่อทุกคนเนี่ยดูกลมกลืนแล้วก็ปกติทั้งหมดเลยนะไม่มีใครที่แบบว่าดูน่าสงสัยสักคนเลยนะคะ เฮ้ ฮะ แต่พอเราคิดไปคิดมาเนี่ยมันก็มีคนนึงนะคะที่อยู่ในห้องชมรมไสยศาสตร์นะคะเอาจริงๆคือเราก็ไม่อยากจะไปโทษเขาหรอกนะ แต่ว่ามันอดไม่ได้นะสิคะทุกคนนี่อย่าบอกนะว่าฉันเนี่ยต้องไปตามหาเขานะคะและตอนนี้นะคะเราก็ตามหานางไม่เจอด้วยนะ เอ๊ะ นางหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้หรือว่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าเราจะไว้ใจใครไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะไหนวะอันนี้คือปอหานางไม่เจอเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวปอจะขึ้นรูปนางไว้ให้แล้วกันนะคะว่านางคือใครนะคะคือคนที่เราเนี่ยกำลังตามหาอยู่นะคะแต่ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะคิดถูกหรือเปล่านะคะฮัลโหล หุยทำไมที่นี่เนี่ยมันดูเงียบๆก็ไม่รู้นะคะน่าจะเกิดจากการที่มีนักเรียนหายไปหลายคนหรือเปล่าก็เลยทำให้นักเรียนบางคนนะคะไม่กล้ามาโรงเรียนนะคะเฮ้ย นี่ค่ะ เรากำลังสงสัยผู้หญิงคนนี้อยู่นะคะคือเหตุผลที่เราสงสัยผู้หญิงคนนี้นะคะเพราะว่าหนึ่งเลยค่ะเราเนี่ยต้องมองจากภายนอกก่อนอยู่แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ภายนอกของเขาเนี่ยมันแบบว่า มันไม่ปกติเลยนะคะ นี่เธออย่าเพิ่งไปสิแล้วนางกำลังจะเดินไปไหนก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราขอวิ่งมาเอา อุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะคะนี่ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยเราไม่รู้แล้วว่าใครกันแน่นะคะที่เป็นฆาตกรนะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราขอสุ่มก่อนแล้วกันได้ไหมอะทุกคน นี่เธอกำลังจะเดินไปไหนหรอคะเขามีผู้ติดตามด้วยนะคะงั้นเราต้องทำการถ่วงเวลาเขาไว้ค่ะหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปนะเพื่อความแน่ใจนะคะทุกคน โอเค คุณคือฆาตกรใช่ไหมล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะคือตัวเรานะคะเลอะเลือดค่ะแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่มีแม้แต่เลือดออกสักหยดเลยนะคะเธอใช่ไหมคือฆาตกรนะเพื่อน ว้าย โอ้ my god มีคนเห็นค่ะว่าเราเป็นคนทำอ่ะ ไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนฉันไม่ผิดนะคะฉันแค่กำลังจะตามหาฆาตกรที่ฆ่าเพื่อนๆในโรงเรียนเองนะ ฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่ฉันเนี่ยทำลงไปเนี่ยมันจะถูกต้องหรือเปล่านะใครวะ ใครมันทำก็ไม่รู้นะเอาคนเนี่ยไปยัดในช่องระบายอากาศนะคะเป็นการฆ่าที่น่าสยดสยองมากๆเลยนะคะ ใครเป็นคนทำกับเธอแบบนั้นดูสิ ไม่น่าเลยทุกคนปอว่านะจะต้องเป็น ฆาตกรต่อเนื่องแน่ๆเลยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะมาสืบกันต่อนะคะว่าใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรแล้วเพื่อนๆคนอื่นล่ะคะหายไปไหนนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ปอด้วยนะคะแล้วเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย See you บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน